สีกองฟัน
นี่ค่ะ
รู้สึกหิวซะแล้วอ่ะ
หิว หิวอะไรอ่ะ
นี่บ้านใครวะเนี่ย
นี่ไม่รู้บ้านช่องใครดูใหญ่โตน่าจะมีอะไรกินในบ้านเนี่ยลองหาเขาไป
เฮ้ยบ้าผมเข้าไปส่งเดชเจ้าของบ้านเขาด่าหรอก
อย่าไปกลัวเลยพระองค์ท่านเจ้าปะ
เป็นเจ้า
เป็นเจ้า
ไม่ต้องกลัวใช่ไหม
จะไปกลัวอะไร
โอเคถ้างั้นไปเลยเว้ย
ไอ้เรื่องจริงหยิบของเขากินไม่ขอเจ้าของ
มึงพูดอะไรเนี่ย
คนอื่นยังไม่พูดเลย ฮะ
เฮ้ย
หรือว่ารู้ว่าพระองค์ท่านจะมาเตรียมกับข้าวไว้ให้
ใช่
มานี่มานั่ง
โอ้โหขนมจีนด้วย
ขนมจีนอะไรขนมจีนแกงเขียวหวาน
มึงป้อนกูเลยสิก้องฟัน ตอนนี้หิวมาก
ทำไมเหลือแต่มะเขือกับเลือด อันนี้ยังมีไก่อยู่มีไก่
ไก่เนื้อไก่เลย
กินไก่ดิบไก่สุก
ไก่สุกดิมึงบ้าปะเนี่ย
กินในน้ำมันกินบนบก
ตลกแหละกินมันบก
กินบนบกเอา นี่ ป้อนเนี่ยป้อน
เดี๋ยวก่อนขึ้นมา
ได้ตังค์แล้วได้ตังค์แล้วไม่ต้องกินแล้วมั้ง
รางวัลครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับผม
นี่ถ้าไม่ได้เดี๋ยวก็ไปบ่น
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับที่รางวัลน้ำใจกับดาวไลน์น้องแชมป์นะครับ ขอบคุณพี่สาวมากๆครับผมเอามากินมา
ป้อนกูหน่อย
โอ้ร้อนชาเลย
เฮ้ย ร้อนขนาดนั้นเลยเหรอ
ร้อนเดี๋ยวเป่า
จีนบูดปะวะ
กินไหม
กิน เอา เฮ้ยไม่ป้อนกูละ
ต้องลองชิมก่อนถ้าเกิดมันมียาพิษพงท่านเสวยพระองค์ท่านตายขึ้นมาทำไงอ่ะ
เฮ้ย
ใช่ไหม
โอ้โห อยู่ด้วยกันมาเนี่ยเพิ่งฉลาดวันนี้มึงเนี่ย
กินเป็นปะ
อะไรวะเนี่ยตับ
เลือด
เลือดใครวะ
ถามให้อัวเดี๋ยวเลือดใคร ถามแปลกๆอันนี้นี่มากินเส้น
ไปเร็วๆเข้าตายแล้วเดี๋ยวคุณพ่อกลับมาไม่ทันนะฉันโดนบ่นแน่เลยแกนี่ทำอะไรกันไม่รู้เรื่องเลยจริง ไอ้ นี่เป็นใครกันเนี่ยตายแล้วขึ้นมาเนี่ยมานั่งกินข้าวพ่อฉัน ไอ้ดำ ไอ้นี่พูดอะไรเนี่ยฟังไม่รู้เรื่องหรือยังไงที่ฉันพูดเนี่ยฟังรู้เรื่องไหมฉันบอกแกน่ะเป็นใครมานั่งกินข้าวของพ่อฉันได้ยังไงแล้วรู้หรือเปล่าว่าที่นี่นะเป็นบ้านของใครตายแล้วนี่พูดยังไม่ฟังอีกนี่ฉันจะบอกอะไรให้นะว่าที่เนี่ยเป็นบ้านของท่านพ่อมังปู่โดมและแกน่ะมาทำแบบนี้ได้ยังไงตายแล้วเนี่ยไม่มีปู่ด่าย่าสอนหรือยังไงเนี่ยฮะฉันพูดแก
เฮ้ย
อีนี่ด่าไม่เลือกเลยเว้ย คนกินบาปกรรมนะมึงจะตกกระบาลคนกิน
มึงฟังกูให้ดีนะเว้ย
ไปหิวตายอดตายอยากมาที่ไหนเนี่ย
บ้านนี้เป็นบ้านใครไม่สำคัญ แต่ข้อสำ
ยังไม่หยุดกินกันอีก
แต่ข้อสำคัญ คือมึงเป็นใคร พอมาถึงมาชี้หน้าด่ากู กูจะบอกอะไรให้มึงรู้นะเว้ย
ทำไม
มึงเอาน้ำมาให้กูด้วยชักเผ็ดไปแล้วว่ะพอแล้ว
เอาพอแล้วเหรอเออไม่รู้
พอแล้วเปิดคอแล้วเนี่ยกูเนี่ย
เนี่ยน้ำ
ปล่อยกูด้วย
กูเพิ่งไปกรอกมาจากก๊อกหลังถังน้ำเมื่อกี้เนี่ย
กินได้
ไม่ไหวแล้ว
ไม่
เนี่ย กูก็เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้นะสิแล้วมึงอะเป็นใครมึงถึงดียังไงเข้ามากินข้าวในบ้านของกูโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
มึงฟังกูให้ดีนะเว้ย
อย่ามาชี้หน้ากูนะ
คนที่กล้าด่ากู คนนั้น มันต้องตายด้วยสถานเดียว วันนี้แหละกูจะตัดหัวมึงออกเอง ไอ้เวรไอ้ เฮ้ย